สัปดาห์นี้นะคะ ดอลลาร์อ่อนค่าค่ะ ทองคำขึ้นต่อ EU GU ออสเตรเลียดอลลาร์มีโอกาสที่จะแข็งค่าต่อเนื่อง ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย และฝากติดตาม ATOS ด้วยนะคะ ใกล้สิ้นปีแล้ว ATOS มีโปรโมชั่นขอบคุณลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าใหม่ เริ่มต้นเพียง 50 ดอลลาร์ ก็สามารถขอรับของขวัญที่ทาง ATOS ได้แล้ววันนี้ สนใจโปรโมชั่นสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ atoscg.com หรือ Line Official @atos ได้เลยค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่วันพฤหัสเลยตัวเลข US CPI กับ Core CPI ของสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงต่ำกว่าคาดการอยู่ต่ำกว่า 8% นะคะ พอเป็นแบบนั้นปุ๊บส่งผลให้เจแปนค่ะแข็งค่าทันทีในวันเดียวนะคะมากกว่า 3% เลยไม่แปลกที่คุณจะเห็นว่าดอลลาร์เทียบเจแปนจะทิ้งดิ่งลงมาแบบนั้น และคนถัดมาที่แข็งค่าตามก็คือเงินปอนด์ออสเตรเลียฟรังก์สวิสแล้วก็ยูโรค่ะ และที่เห็นชัดๆก็คือทองคำที่ปรับแข็งค่าขึ้น ส่วนรายละเอียดเชิงลึกของ CPI เดี๋ยวเรามาดูต่อกันค่ะ รูปนี้นะคะคือรูป CPI กับ Core CPI ของสหรัฐที่ประกาศล่าสุดเลยค่ะ ตัวเลขออกมานะคะน้อยกว่าคาดการณ์ค่ะ ตอนนี้ตัว CPI และ Core CPI อยู่ที่ 7.7 กับ 6.28 พอเป็นอย่างนั้นค่ะเราสามารถตีความได้ว่าการขึ้นดอกเบี้ยแบบรวดเร็วและรุนแรงของเฟดที่ครั้งละ 0.75 ติดต่อกันมา 3 ครั้งเนี่ยมันสามารถกดเงินเฟ้อได้ แต่เราต้องมาติดตามกันค่ะว่าครั้งหน้าที่เฟดจะออกมาพูดเนี่ยเขาจะขึ้นดอกเบี้ย 0.5 เหมือนที่นักวิเคราะห์คาดการณ์หรือเปล่า เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะขึ้นในเดือนธันวานี้ 0.75 ถ้าขึ้น 0.5 จริงๆ ก็จะเป็นปัจจัยค่ะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าจนถึงสิ้นปีเลยค่ะต่อไปนะคะเรามาดู US ดอลลาร์ค่ะ กราฟนี้อยู่ใน Time Frame Daily นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ US ดอลลาร์หรือว่า DXY ค่ะ หลุดต่ำกว่าเส้น 100 ลงมาได้แล้วนะคะ มองว่าสัปดาห์นี้ค่ะ โอกาสที่ดอลลาร์จะลงมาทดสอบเส้น 200 บริเวณ 105 ก็มีโอกาสค่ะ แต่ว่ามันจะต้องมีการย่อตัวก่อนนะคะถ้าใครยังไม่มีออเดอร์ในมือรอก่อนค่ะ รอให้เขาขึ้นไปทดสอบประมาณ 108 ถ้าหากว่า 108 ไม่ผ่านก็มีโอกาสลงมาที่เป้าหมายที่ 105 ในสัปดาห์นี้ค่ะ ต่อไปนะคะ คู่ดอลลาร์เทียบเจแปนค่ะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นยาวนานมามากกว่า 10 เดือนนะคะ มาตอนนี้ค่ะปรับตัวร่วงลงมานะคะ และตอนนี้ค่ะราคาอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันแล้ว มีโอกาสมากๆนะคะ ที่จะลงมาทดสอบบริเวณแถวเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ก็คือบริเวณ 132 ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าท่านใดสนใจที่จะเข้าเทรดในคู่ดอลลาร์เทียบเจแปนแนะนำว่ารอให้ราคาย่อมาทดสอบที่ 1.41 ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าไม่ผ่านก็ sell ลงมาได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง Money Management และวางแผนให้รัดกุมด้วยนะคะ คู่ต่อไปค่ะ GU ค่ะ แข็งค่าขึ้นมาตั้งแต่วันพฤหัสนะคะ หลังจากตัวเลข US CPI ประกาศออกมา ส่งผลให้ปอนด์แข็งค่าขึ้นค่ะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ จะเห็นว่าราคา GU นะคะ ตอนนี้ค่ะ ยืนเหนือ 1.165 ได้แล้ว ถ้าหากว่าสัปดาห์นี้ยังยืนเหนืออยู่บริเวณนี้นะคะ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้น moving average 200 อยู่บริเวณ 1.227 ได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ต้องย่อย time frame ลงไปลึกๆนะคะ เพื่อหาจุดเข้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสไตล์การเทรดของคุณค่ะ คู่ต่อไปนะคะออสเตรเลียเทียบดอลลาร์ค่ะ ตามคำขอเลยนะคะออสเตรเลียค่ะเขาแข็งค่าเป็นอันดับ 3 นะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะทำให้ออสเตรเลียเทียบดอลลาร์ค่ะทำรูปแบบ rounding นะคะและตอนนี้ค่ะราคาอยู่เหนือ 0.67 ได้แล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าราคาจะสามารถผ่านเส้น moving average 100 ได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าผ่าน 100 ได้นะคะ มีโอกาสขึ้นมาทดสอบบริเวณ 0.697 หรือบริเวณเส้น moving average เส้น 200 นั่นเองค่ะ และคู่ต่อไปนะคะนิวซีแลนด์เทียบดอลลาร์คู่นี้ก็ตามคำขอเลยนะคะออสเตรเลียขึ้นมีหรือนิวซีแลนด์จะไม่ขึ้นตามก็ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ จะเห็นว่าเป็นแท่งเทียน strong bullish เลยค่ะ เขียวกินแดงก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นสูงนะคะ ถ้าหากว่าราคายังยืนเหนือบริเวณ 0.6 ได้ค่ะ มีโอกาสที่เราจะเห็นนิวซีแลนด์เทียบดอลลาร์ขึ้นมาทดสอบที่ 0.63 ได้เลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เวลาเราจะเห็นการเปลี่ยนแนวโน้มใหญ่ๆเนี่ยนะคะ คุณลองปรับ indicator ค่ะ จากการใช้เส้นเล็กๆ ลองมาเป็นเส้นใหญ่หน่อยก็คือเส้น 100 และ 200 และลองดูใน Time Frame Daily ค่ะ คุณจะเห็นเป้าหมายราคาในแต่ละคู่ที่คุณสนใจค่ะและนี่คือตัวเลขของอัตราเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มที่จะปรับลดลงนะคะ แต่ว่ากว่าจะปรับลดลงให้ถึงเป้าหมายตามที่เฟดเขาต้องการเนี่ยค่ะ ก็นู่นเลยค่ะปี 2023 แต่ทีนี้ค่ะเวลาเราเทรดเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะตอนนี้เฟดเขาจะคงจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้ว แล้วจะปรับนโยบายจะขึ้นดอกเบี้ยเป็นคงดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยเขาบอกว่าให้ดูที่ตัวเลข CPI ค่ะ ถ้าหากว่า CPI เนี่ยน้อยกว่า 7 หรือประมาณ 6 กลางๆเนี่ยจะบ่งบอกเราได้ค่ะว่าตอนนี้ค่ะนโยบายของเฟดกำลังจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว และนี่ก็คือกราฟ CPI ที่เอามาขยายความให้เห็นอีกทีนะคะว่าเมื่อเราแกะไส้ในออกมาเนี่ยจะเห็นว่าภาคของ service เงินเฟ้อของฝั่งสหรัฐก็ยังเพิ่มสูงอยู่ แต่เพียงว่าเงินเฟ้อของฝั่งกูสเนี่ยเขาปรับลดลงนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งค่ะว่าถ้าหากว่าตัวเลขเงินเฟ้อยังเป็นแบบนี้ยังไม่ปรับลดทั้งกลุ่มทั้งก้อนทั้งหมดก็มีโอกาสที่เฟดจะยังปรับขึ้นดอกเบี้ยค่ะ แต่จะขึ้นมากขึ้นน้อยอันนี้เราต้องมาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะมาถึงตารางนี้ค่ะแทบจะเป็นไฮไลท์เลยนะคะ ตารางนี้บอกให้เห็นถึงอัตราเงินเฟ้อเทียบกันทั่วโลกค่ะ จะเห็นว่ากลุ่มที่อยู่ฝั่งเอเชียเนี่ยอัตราเงินเฟ้อไม่ค่อยสูงมากนะคะ ถ้าเทียบกับฝั่งยุโรป ฝั่งยุโรปอัตราเงินเฟ้อทะลุเป็น 10 เลยค่ะ ดังนั้นจะเห็นว่าเมื่อเงินเฟ้อปรับเพิ่มขึ้นยังสูงขึ้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งค่ะที่ทำให้สกุลเงินนั้นๆอ่อนค่าและยังคงต้องปรับนโยบายอยู่ ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าเงินเฟ้อสูงแบบนี้ เราสามารถตีความได้ค่ะ ว่าธนาคารกลางของฝั่งยุโรปยังไงยังไงก็ต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง เพื่อกดเงินเฟ้อให้ปรับร่วงลงค่ะ 10 อย่างเงี้ยค่ะ 10 กว่า 11 12 มันสูงไปค่ะ เขาต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อกดเงินเฟ้อลงให้ได้ค่ะ และตารางนี้นะคะอาจจะดูงงๆนิดนึงค่ะ เราโฟกัสที่ US ค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเองเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าเป็น real central bank เนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำลงนะคะ เหลือแค่ลบ 3.8 เมื่อลบ 3.8 แบบนี้ค่ะทำให้เกิดการ allocation ของ asset นะคะ เลยเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะทำให้ดอลลาร์ปรับอ่อนค่าลงและทำให้ตลาดหุ้นฝั่งอเมริกาปรับแข็งค่าขึ้น และมีความต้องการของพันธบัตรระยะยาวของสหรัฐมากขึ้นค่ะ เมื่อกี้พูดถึงอัตราเงินเฟ้อของฝั่งยุโรปจะเห็นว่าเขายังปรับขึ้นต่อเนื่องใช่ไหมคะ ดังนั้นการประชุมของ ECB หรือการประชุมของ Bank of England ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่อง แต่ว่าตัวเลข CPI ของ US ตัวเดียวสามารถทำให้ตลาดเปลี่ยนทิศได้ และจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ราคาของยูโรเทียบดอลลาร์เนี่ยก็ขึ้นมาถึง 1.04 แล้ว แต่โดยส่วนตัวคิดว่าการปรับขึ้นเร็วๆแบบนี้ค่ะ คงจะเกิดการย่อตัวก่อน และส่วนตัวคิดว่าการย่อตัวนั้นน่าจะย่อประมาณที่ 1.02 ก่อนแล้วค่อยขึ้นไปต่อ โดย target แรกเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นเก็บ high เดิม ถ้าหากว่า 1.04 ผ่านได้ก็ค่อยไปที่ 1.06 เป็นระยะไปค่ะ ต่อไปค่ะมาดูคู่ยูโรเทียบปอนด์นะคะ ถ้าเป็นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะมองว่ายูโรเทียบปอนด์จะมีแนวโน้มที่จะปรับแข็งค่าขึ้น แต่ว่าถ้ามาดูไส้ในค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ภาพรวมของเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยค่ะมีแนวโน้มที่จะปรับอ่อนค่ามากกว่าฝั่งอังกฤษนะคะ เลยทำให้ถ้าหากว่าเราเอายูโรเทียบปอนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมากกว่า และถ้าเราดูทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าแท่งเทียนแท่งนี้ค่ะ แท่งหางยาวๆแบบนี้เป็นแท่งที่คุมตลาดบ่งชี้ว่าเขาไม่อยากให้ราคามันปรับขึ้นไป ดังนั้นค่ะถ้าคุณกำลังมีออเดอร์ buy อยู่นะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเก็บที่บริเวณที่ 1.089 หรือ 0.88 บริเวณนั้น แต่ถ้าหากว่าอยากจะ sell ลงมาค่ะ ส่วนตัวคิดว่า sell ในบริเวณที่ 0.87 ถ้าหากว่า 0.87 ไหลลงมาก็มารับที่ 0.86 หรือจะรอดูแถวบริเวณเส้น moving average ที่ 200 วันก็ได้ค่ะ คู่ต่อไปค่ะ คู่นี้ก็ตามคำขอเลยนะคะ ปอนด์เทียบ Japan คนไหนชอบสวิง คนไหนชอบความรวดเร็วก็ต้องคู่นี้ แต่ทีนี้ค่ะในสัปดาห์นี้จะเห็นว่าตัวเงิน Japan เนี่ยมีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งมากกว่านะคะ เพราะว่าตัวรัฐบาลเองของเขาเนี่ยก็ออกมาแทรกแซงในตลาดใช่ไหมคะ เลยเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะทำให้ Japan แข็งค่าขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับเงินปอนด์ดังนั้นค่ะถ้าสัปดาห์นี้นะคะ เงินปอนด์เทียบ Japan หลุดที่ 164 ลงมาได้ ก็มีโอกาสมากๆค่ะที่จะลงมาที่ 160 ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรอดูก่อนเนาะว่าราคาสามารถหลุดเส้น moving average 200 วันได้ไหม ถ้าหากว่าหลุดลงมาได้ก็ลงมารับบริเวณแถวนี้ค่ะ คู่ต่อไปนะคะดอลลาร์เทียบฟรังก์สวิสค่ะ คู่นี้ถือว่าวิ่งสะใจมากในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทิ้งดิ่งลงมาแดงโหดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หลุดเส้น moving average 200 วันลงมาได้ ตอนนี้ราคาค่ะแทบจะมาถึงบริเวณ target แล้วนะคะ 0.94 แต่ถ้าใครยังไม่มีออเดอร์ดอลลาร์เทียบฟรังก์สวิสในมือ หรืออยากจะหาจังหวะเข้าเทรดนะคะ รอให้ราคาขึ้นมาทดสอบบริเวณที่ประมาณ 0.95 หรือ 0.96 บริเวณนี้ก่อนค่ะ ถ้าหากว่าไม่สามารถยืนเหนือแถวๆนี้ได้ก็มีโอกาสไหลลงมาทดสอบที่ 0.94 และ 0.92 ตามลำดับค่ะต่อไปนะคะเรามาดูถึงปัจจัยการเมืองของฝั่งสหรัฐบ้างค่ะ ตอนแรกเนี่ยพรรคสีน้ำเงินและพรรคสีแดงเนี่ยค่าเฉลี่ยพอๆกันนะคะ แต่ว่าผลออกมาเลือกตั้งกลางเทอมก็ส่งผลให้พรรคเดโมแครตหรือว่าพรรคของคุณโจไบเดนก็ตีบวกชนะขึ้นมาได้ เมื่อเป็นแบบนี้ค่ะเลยเป็นปัจจัยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับลดลงนะคะ เพราะว่าคุณโจไบเดนเขามีนโยบายใช้น้ำมันสำรองเพื่อกดให้อัตราเงินเฟ้อในฝั่งของพลังงานปรับลดลงจึงเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะทำให้ราคาน้ำมันในภาพรวมตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงเดือนหน้าก็มีโอกาสที่จะปรับลดลงนะคะ และนี่ก็คือภาพของผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐอายุ 10 ปีนะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่ CPI ของดอลลาร์ปรับลงมาต่ำกว่าคาดการณ์ก็ส่งผลให้ bond yield อายุ 10 ปีของสหรัฐเนี่ยต่ำกว่า 4% ตอนนี้อยู่ประมาณ 3.92 พอเป็นแบบนั้นค่ะยิวปรับลงใครปรับขึ้นนะคะ ราคาทองคำจึงไม่แปลกที่คุณจะเห็นราคาทองคำร้ายขึ้นมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ และอีกอันนึงที่น่าสนใจเป็นปัจจัยหนึ่งหนุนทองนะคะ ก็คือความต้องการค่ะ จะเห็นว่าความต้องการในปีที่ผ่านมาแล้วก็อยู่ในไตรมาสนี้ด้วยนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 700 ตันเลยค่ะ เมื่อดีมานเพิ่มขึ้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งค่ะ ดันให้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้น และถ้าใครนะคะติดตามเราได้เอาภาพวงกลมอันนี้มาให้ดูแล้วนะคะ ว่าถ้าหากว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกปรับตัวสูงขึ้น แต่การเติบโตของภาพรวมของ GDP ทั่วโลกเนี่ยไม่ได้ปรับตัวตามหรือว่าทำการเติบโตแบบช้าๆและชะลอตัวค่ะ สินทรัพย์ที่น่าสนใจที่นักลงทุนจะเป็นการ asset allocation ก็คือทองคำจึงไม่แปลกที่คุณจะเห็นว่าช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะ คนก็เข้ามาถือทองมากขึ้น และเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะทำให้ราคาทองมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะ พูดมาตั้งนานนะคะ มาเจอกราฟทองตัวจริงกันดีกว่าค่ะ จะเห็นว่าราคาทองนะคะ หลังจากเขาทำตัวแบบ triple bottom จากนั้นค่ะราคาก็ปรับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และราคาทะลุแนวต้านนัยสำคัญบริเวณ 1730 ขึ้นมาได้ ปัจจุบันค่ะอยู่ที่ 1765 โดยประมาณ ทีนี้ค่ะ ถ้าสัปดาห์นี้เราจะวางแผนเทรดทองนะคะ โดยส่วนตัวคิดว่าราคาน่าจะลงมาทดสอบบริเวณเส้น moving average 100 วัน หรือประมาณที่ 1730 หรือ 1735 ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายคือเส้น moving average 200 วัน หรือประมาณที่สัก 1,800 ถึง 1,804 โดยประมาณค่ะ ต่อไปภาพรวมของราคาน้ำมันนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลให้ราคาน้ำมันปรับตัวอ่อนค่าลงก็คงเป็นเพราะการเติบโตของเศรษฐกิจไม่ได้เติบโตอย่างที่คาดการมากเมื่อเทียบกับทั่วโลกนะคะ จึงเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะ กดให้ราคาน้ำมันปรับร่วงลง และอีกอย่างค่ะนโยบายการใช้น้ำมันสำรองของคุณโจไบเดนก็ได้ผลทีเดียว ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะ กดให้ WTI เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับอ่อนค่าลงนะคะ ทีนี้ค่ะจะเห็นว่าราคาเขาเนี่ยกดลงโดยเส้น moving average 100 วันถ้าหากว่าในสัปดาห์นี้นะคะ ราคาน้ำมันเองนะคะไม่ได้ยืนเหนือ 92 ก็มีโอกาสที่ราคาน้ำมันจะลงมาบริเวณด้านล่างเลยนะคะ ทดสอบประมาณ 76 แต่ก่อนหน้าที่จะถึง 76 เนี่ยก็ต้องผ่าน 84 ลงมาให้ได้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะมาดูของฝั่งคริปโตเคอเรนซีบ้างนะคะ ช่วงนี้คริปโตเคอเรนซีก็มีแนวโน้มที่จะปรับร่วงลงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่กระดานเทรด FTX เนี่ยเกิดสภาพคล่องที่ไม่ค่อยโอเคนะคะ เป็นปัจจัยหนึ่งค่ะกดให้ Bitcoin และตัว Ethereum เองก็ปรับร่วงลงมานะคะ ไม่ใช่ร่วงน้อยๆ แต่ร่วงมากกว่า 3.5% อะไรที่มันเกิน 3.5% ต่อวันเนี่ยคือเยอะมาก และพี่เขาร่วงลงมาที่ 8 กับ 7% นะคะ ถือว่าเป็นการร่วงลงมาของราคาทั้ง Bitcoin และ Ethereum ที่เยอะมากๆค่ะ และนี่ก็คือกราฟ Bitcoin นะคะ จะเห็นว่าราคาเองเนี่ยค่ะอยู่ต่ำกว่าเส้น moving average 200 วัน โดยส่วนตัวคิดว่าค่ะราคาจะขึ้นมาทดสอบประมาณ 18,200 ก่อนที่ราคาจะกดลงต่อนะคะ หลังจากที่ตัว FTX เองก็ยังไม่ได้มีการตอบรับที่ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งค่ะทำให้มีโอกาสที่เราจะเห็น Bitcoin ลงมาต่ำที่ประมาณ 13,500 ค่ะและนี่ก็คือแนวโน้มการคาดการณ์ในสัปดาห์นี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ คุณจะต้องติดตามตัวเลขข่าวเศรษฐกิจด้วยนะคะ ว่าสัปดาห์นี้มีใครที่น่าสนใจบ้างค่ะ มาที่วันอังคารก่อนนะคะ มีตัวเลข GDP ของเจแปนค่ะ และมีการประชุมนโยบายของออสเตรเลียนะคะ ส่วนวันพุธค่ะ จะมีตัวเลข CPI ของอังกฤษค่ะ และมีตัวเลข Core CPI ของแคนาดา และวันพฤหัสมีตัวเลข CPI ของยุโรป และส่วนวันศุกร์ค่ะ ตัวเลขที่น่าสนใจก็คือมีการประกาศนโยบายการเงินของฝั่งยุโรปนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลส่วนตัวยังคิดว่าแนวโน้มของดอลลาร์ก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับอ่อนค่าลงส่วนฝั่งยุโรปในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้น เพราะว่าการอ่อนค่าของดอลลาร์ค่ะ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ และหากว่าท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ หรืออยากแชร์ประสบการณ์ในด้านการเทรด Forex ด้านการเทรดคริปโตหรือทองคำก็คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ ยินดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอโทสมีความมั่นคงและเชี่ยวชาญด้านธุรกิจการเงิน ให้บริการมายาวนานกว่า 15 ปี ATOS มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทีมงานที่เชี่ยวชาญ ช่วยให้สามารถวิเคราะห์ตัดสินใจในการลงทุนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับโบรกเกอร์อื่น โดย Finance Magnet เริ่มต้นเพียงแค่ 50 ดอลลาร์เท่านั้น สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไปที่ลิงก์ ATOS หรือ Line Official @ATOS หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ
From 2007 to 2022, from a fresh contender to a global leading online trading services provider, Atos has never lost sight of its core value: to be your trusted FX and CFD broker. 15 years, Atos has grown into a world-leading online trading services provider. We have strictly adhered to regulatory requirements over the past years and always welcomed monitoring and supervision from external relevant stakeholders. We strive to create a fair trading environment for all our clients. 15 years, Atos provides various trading products to clients in more than 100 countries and regions around the world. We make this possible by connecting traders to global capital markets from one single platform. 15 years, Atos has executed millions of trades in our business history. We are proud to offer clients the world-class premium service. 15 years. Whether you are just beginning your journey or a seasoned trader, Atos provides you with a wealth of tools at your fingertips. Experience our trading tools that are easy to use yet super functional. 15 years, Atos has won the trust of global investors through its premium customer services and innovative trading technologies. Since its establishment, Atos has received more than 50 heavyweight international awards. We are a world-leading online trading services provider. It's time to trade with Atos. Are you ready?